สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับโกอินเตอร์อยู่นะครับวันนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับอยู่ที่ ดอกไม้บานนานาชาตินะครับที่ชายหาดฮะควางอันลีครับอยู่ที่เมืองปูซานนะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะดูฮะขั้นตอนการที่เขาจะเอาบอลลูนขึ้นนะครับวันนี้โชคดีครับโชคดีหน่อยครับเป็นวันเริ่มต้นครับของการจัดงานดอกไม้บานนานาชาตินะครับที่เมืองปูซานแห่งนี้นะครับตอนนี้เขากำลังเอา บอลลูนขึ้นนะครับซึ่งพี่วุฒิเชื่อว่าหลายๆคนครับยังไม่เคยเห็นบอลลูนนะครับแล้วก็ยังไม่เคยเห็นว่าเขาเอาบอลลูนขึ้นยังไงครับนี่ฮะก็คือเขากำลังเริ่มนะครับเขากำลังตอนนี้สูบลมเข้าไปฮะสูบลมลมก็คงจะเป็นแก๊สนะครับสมัยก่อนเคยเรียนฟิสิกส์มาฮะก็น่าจะเป็นแก๊สฮีเลียมใช่เปล่าครับผู้รู้ก็ช่วยตอบช่วยบอกหน่อยนะครับเพราะว่าพี่วุฒิก็ไม่ทราบนะครับอันนี้เราคือสายเที่ยวเราไม่รู้เกี่ยวกับกิจกรรมของเขานะครับวันนี้เป็นวันเปิดงานครับก็จะมีครับเขาจะมีเกี่ยวกับลักษณะหัวหน้าหรือเป็น ข้าราชการหรืออะไรของเขาท้องถิ่นครับเขาจะมา ชุมนุมฮะจะเปิดงานครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการขึ้นบอลลูนกันครับบอลลูนอันนี้สวยครับสวยครับณที่แห่งนี้คือชายหาดฮะควางอันลีครับเป็นชายหาดที่สวยที่สุดของเมืองปูซานนะครับประเทศเกาหลีแห่งนี้นะครับซึ่งทุกๆคนครับถ้าเกิดทุกคนมาที่ปูซานครับไม่ควรพลาดนะครับมาที่ชายหาดแห่งนี้นะครับชายหาดก็เป็นชายหาดสวยครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะลงให้ดูต่อครับอันนี้ก็คือกำลังเอาเริ่มขึ้นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเขาก็เอาบอลลูนนะม้วนๆมาก่อนแล้วเขาก็ที่ผืนทรายก็จะมีผ้าใบครับผ้าใบปูก่อนให้เรียบๆครับแล้วก็มาคลี่ออกแบนๆนะแล้วเสร็จแล้วเขาก็สูบมาสูบลมพี่วุฒิเห็นเขาสูบลมเหมือนยังสูบลมธรรมดาขึ้นไปไม่คงจะไม่มีแก๊สแรกๆจะเสียงสูบลมเพราะว่าเสียงมันดังมากครับเขาสูบให้มันพองก่อนหลังจากมันพองไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาคงจะฉีดก๊าซฮะก๊าซให้มันลอยตั้งขึ้นมาครับเพราะว่าถ้าเกิดฉีดลมเข้าไปเฉยมันคงไม่ตั้งขึ้นมาใช่ไหมมันคงไม่ลอยอันนี้ก็พองมาอันนี้คือสถานที่ที่พี่วุฒิอยู่ครับชั้นที่17ฮะ มันเป็นคอนโดครับคอนโดที่นี่เรามาอยู่ที่นี่วิวสวยครับขึ้นไปด้านบนมองลงมาก็เห็นชายหาดครับชายหาดเลยเพราะคอนโดจะติดครับด้านหน้าคอนโดหรือที่พักโรงแรมอะไรเนี่ยจะเรียกอะไรก็ได้ฮะก็จะเป็นถนนฮะถนน วิ่งโค้งตามอ่าวฮะอ่าวที่ก็สวยนะอ่าวคนนี้ก็เป็นครึ่งวงกลมเหมือนอย่างครึ่งวงพระจันทร์ฮะสวยสวยจริงๆเลยด้านนอกก็จะมีสะพานอันลีครับกวางอันลีอยู่นะครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะลงให้ดูว่าอันนี้เราดูมาดูบอลลูนไปก่อนแล้วกันบอลลูนกำลังขึ้นแล้วนี่คือวันนี้คือโชคดีฮะเรามาเป็นวันเปิดงานเลยครับซึ่งสายดอกไม้ไม่ควรพลาดนะครับตีตั๋วมาได้นะครับมาเที่ยวนะฮะที่ปูซานแห่งนี้ดอกไม้เขาสวยจริงๆเลย แต่คลิปนี้ดอกไม้จะมีนิดหน่อยครับเพราะว่าเพิ่งลงไปคลิปที่แล้วนะครับหลังจากคลิปนี้แล้วก็มีต่ออีกคลิปครับเป็นดอกไม้ครับพร้อมกับบอลลูนสวยยิ่งใหญ่อลังการครับวิวหลักล้านนี่แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับบอลลูนก็ขึ้นลอยลอยขึ้นมาด้านล่างกระเช้าของบอลลูนก็จะเป็นกระเช้าที่ทำจากหวายสานครับเป็นเหมือนเป็นตะกร้าหวายสานนี่ขึ้นมาเขาฉีดก๊าซฮะก๊าซที่เป็นไฟเห็นไหมเราจะเห็นไฟพุ่งไป พุ่งเข้าไปในตัวบอลลูนครับฟู่ฟู่ฟู่แรงมากเลยเนี่ยเห็นไหมแป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยเขาฉีดคนบังคับบอลลูนเขาจะยืนอยู่บนตะกร้าฮะเขาเรียกตะกร้าหรือเรียกอะไรก็ไม่รู้นะผู้รู้ก็บอกนะครับเนี่ยยืนอยู่ มันเป็นคล้ายๆกับหวายสานนะเป็นตะกร้าหวายสานครับแล้วก็ยืนลงไปในตะกร้าหวายสานได้ประมาณสัก 5-6 คนได้นะนั่นแหละขึ้นมาพา ผู้โดยสารขึ้นไปได้ อันนี้เขาก็ตั้งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก็คงมีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาให้ดูนะครับบอลลูนที่นี่สวยงามครับสวยจริงๆขึ้นมานะเขาเขียนคำว่าเกาหลีอยู่หน้าบอลลูนแต่พี่วุฒิอยู่ด้านข้างนะครับเดี๋ยวก็คงเดี๋ยวมันจะมีหันมาให้ดูครับสวยครับสวยจริงๆเลยวันนี้มา แจ๋วจริงๆเลยด้านลักษณะนี้บอลลูนขึ้นมาถ่ายนะฮะตัดกับท้องทะเลสีฟ้าแล้วกับทะเลฮะกวางลีนะโค้งตามอ่าวฮะอ่าวครึ่งอ่าววงพระจันทร์ได้ละครึ่งวงกลมครึ่งวงเกือบเกือบครึ่งวงกลมฮะแล้ว background ก็จะมีตึกรามบ้านช่องครับประเทศเกาหลีเป็นประเทศที่เจริญครับก็เจริญมากนะครับเจริญกว่าประเทศไทย จาก ประสบการณ์ที่พี่วุฒิไปอยู่มานะครับ7 คืน 7 วันกับอีก 6 คืนครับเที่ยวกันแบบอุตลุดเที่ยวกันทุกวันนะฮะนี่เห็นไหมเกาหลีครับเกาหลี นี่เป็นบอลลูนของเกาหลีนะครับสวยครับสีสันสวยครับตัดกับสวนดอกไม้นานาชาติครับ พี่วุฒิยืนถ่ายจากสวนดอกไม้มาเดี๋ยวจะเป็นคลิปที่3นะยิ่งสวยกว่านี้ครับคลิปที่3จะมี background เป็นบอลลูนฮะนี่เขาก็ฉีดเรื่อยๆฮะถ้าเกิดเขาก็ฉีดแก๊สเข้าไปน่าจะเป็นแก๊สฮีเลียมหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับฉีดเข้าไปเยอะเท่าไหร่บอลลูนก็ยิ่งลอยฮะลอยลอยลอยไปพอแก๊สมันหมดบอลลูนก็ค่อยตกลงมาต่ำๆเดี๋ยวก็เหมือนการบังคับให้บอลลูนขึ้นบอลลูนลงเนี่ยเห็นไหมจะมีไฟเขาก็ฉีดฟู่ฟู่ฟู่เนี่ยจะมีคนบังคับอยู่ในตะกร้าไม่รู้เราเรียกตะกร้านะครับเขาตัวจริงเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นคล้ายๆตะกร้าสี่เหลี่ยมตะกร้าหวายครับสวยครับมันเนี่ยแล้วเดี๋ยวคนก็ปีนเข้าไปในบอลลูนนี่บอลลูนขึ้นแล้วครับขึ้นไปแต่ว่าเขาไม่ได้ปล่อยขึ้นยาวตลอดนะครับเขาจะมีเชือกรั้งอยู่รั้งอยู่ขึ้นไปประมาณสัก10 กว่าเมตรได้ขึ้นไปลอยให้เห็นนะลอยเห็นบรรยากาศครับมันจะเป็น background ผสมผสานกับสวนดอกไม้ดอกไม้บอลลูนก็สีสันนะฮะมีหลายหลายสีหลายสันสวยครับมีสีสดสดใส ตัดกับถ้าเกิดเรายืนถอยหลังมาเราถ่ายกับภาพกับที่สวนดอกไม้ครับมันยิ่งสวยงามโอ้โหสุดยอดเลยฮะเนี่ยสายดอกไม้ไม่ควรพลาดนะครับสายดอกไม้รีบตีตั๋วมาเลยครับเกาหลีครับปูซานครับมาเลยมาเลยรีบมาเลยครับยังทันครับอาจจะ คงสักเดือน2 เดือนเนี่ยเพราะว่าดอกไม้เขาเพิ่งเริ่มนะที่พี่วุฒิมาในวันนี้วันแรกเลยแทบจะมาร่วมเปิดงานกับเขาเลยครับเนี่ยเป็นเกียรติในการเปิดงานครับเนี่ยเอาบอลลูนขึ้นนะ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้ก็โกอินเตอร์ครับมานี่มาเปิดงานให้เขาเลยมาวันแรกครับเอาคลิปแรกมาลงให้ทุกคนที่อยู่ทางบ้านได้ชมครับสวยงามอร่ามตาครับสวยจริงๆฮะบอลลูนก็ขึ้นมาครับขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเขาก็มีขึงไว้ฮะเขายังไม่ปล่อยลอยตลอดนะครับ มันก็เหมาะด้วยนะตอนขณะที่เขาขึ้นมาลมก็ไม่ค่อยแรงเนี่ยทุกอย่าง มันเป็นแบบว่าให้โอกาสเขาเลยให้เขาขึ้นมาโชว์สวยสวยจริงๆเลยฮะ background ก็สวยสวยฮะเราเห็นนะฮะที่พื้นด้านล่างเนี่ยก่อนที่เขาจะขึ้นเขาก็เอาบอลลูนมาปูกับพื้นครับแล้วก็อัดลมเข้าไปเนี่ยเขาบังคับเกาหลีครับสวยสวยสวยจริงๆเลยเนี่ย วันนี้ครับใช้คำว่าสวยนี่ฟุ่มเฟือยมากๆเลยครับมาเกาหลีเที่ยวนี้มาที่ปูซานครับอย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับวันนี้พี่วุฒิโกอินเตอร์ครับ